ลองดูไป อ่าออกนะครับ ออกง่ายเหมือนกันนะครับตัวนี้ สวัสดีครับ P Pol นะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ไอเดียนะครับ ว่าเราสามารถใช้น้ำยาอะไรบ้าง ในการที่เราจะลบลายน้ำคราบโลโก้บนฟิล์มรถยนต์ได้นะครับ อ่าวันนี้ที่ผมจะนำมาเสนอเพื่อนๆนะครับ จะมีอยู่ประมาณ ห้า ตัวด้วยกันนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกก็คือแอลกอฮอล์ครับ ตัวที่สองคือน้ำยาล้างเล็บ ตัวที่สามคือน้ำมันก๊าซ ตัวที่สี่น้ำยาลบคราบกาวนะฮะ ส่วนตัวที่ห้าคือทินเนอร์หรือว่าน้ำมันสนนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นทินเนอร์หรือว่าน้ำมันสนก็ได้ คุณสมบัติจะใกล้เคียงกันนะครับ ถามว่าเราจะลบลายน้ำหรือโลโก้บนฟิล์มรถยนต์ไปทำไมนะครับ บางกรณีเนี่ยที่เพื่อนๆติดฟิล์มรถยนต์มาเนี่ยบางทีพวกโลโก้หรือว่าลายน้ำของฟิล์มรถยนต์มันอาจจะอยู่ในระดับที่ขวางสายตาพอดีนะครับ จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงทำคลิปนี้มานำเสนอให้เพื่อนๆนะครับ เผื่อเป็นแนวทางในการนำไปลบลายน้ำลบโลโก้ต่างๆที่ขวางตาเพื่อนๆอยู่บนฟิล์มรถยนต์นะครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเริ่มจากซ้ายไปขวาเลย เรามาเริ่มกันเลยครับที่แอลกอฮอล์ตัวแรกนะครับ แอลกอฮอล์นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเดินไปเช็ดที่รถนะครับ อ่าตัวแรกนะครับแอลกอฮอล์ครับ ก็ออกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องใช้แรงขัดนิดนึงนะครับ แต่ก็ออกนะครับ เนี่ยครับ ลายน้ำดำๆติดทิชชู่มาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองตัวที่สอง ตัวที่สองน้ำยาล้างเล็บนะครับ โอเค นี่นะครับ อ่า น้ำยาล้างเล็บดูซิจะออกไหมปุ๊บแหมออกอย่างง่ายดายนะครับ น้ำยาล้างเล็บนี่จะออกง่ายกว่าเจ้าแอลกอฮอล์ตัวแรกนะครับ โอเคฮะ มาดูตัวที่สามกันเลยครับ น้ำมันก๊าซ อ่าเนี่ยครับ เทใส่ทิชชู่ลงไปเลยครับ โอเค เดี๋ยวเดินไปที่รถกันนะฮะ อ่า น้ำมันก๊าซนะครับ อ่าเช็ดปุ๊บ ค่อนข้างระเหยไวนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำมันก๊าซใหม่นะครับ ผมไปเติมมาใหม่แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเช็ดให้ดูนะฮะอ่าก็พอจะออกอยู่นะครับ แต่ว่าต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ สองตัวแรกก่อนหน้าจะออกง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ แอลกอฮอล์และน้ำยาล้างเล็บออกง่ายกว่าน้ำมันก๊าซเยอะครับ แต่น้ำมันก๊าซก็ออกเหมือนกันนะครับ อาจจะต้องออกแรงนิดนึงนะครับ อ่า ออกหมดแล้วนะครับ อ่า ดูที่ทิชชู่ครับ ทิชชู่ดำเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปกันตัวต่อไปเลยครับ ต่อไปมาตัวที่สี่นะครับ น้ำยาลบคราบกาวนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูกันครับ โอ้ ตัวนี้กลิ่นแรงพอสมควรเลยนะครับ อ่า ไปดูกันเลย นี่นะครับอ่า ตัวที่สี่น้ำยาลบคราบกาวลองดูไป อ่าออกนะครับ ออกง่ายเหมือนกันนะครับตัวนี้ อ่าเช็ดแป๊บเดียวออกเลยนะครับทิชชู่ดำปีนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวไปกันต่อไปตัวสุดท้ายนะครับ มากันที่ตัวสุดท้ายนะครับทินเนอร์หรือว่าน้ำมันสนนะครับเพื่อนๆมีตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นได้เลยนะครับคุณสมบัติใกล้เคียงกันมากครับใช้ได้เหมือนกันนะครับ อ่าลองดูตัวนี้ โอเคครับไป test กันที่รถต่อ อ่าครับ น้ำมันสนนะครับมาดูครับว่าจะออกไหมปุ๊บ
Nope.
เอ่อน้ำมันสนค่อนข้างระเหยไวนะครับเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะเติมน้ำยาเพิ่มนิดนึงนะครับ เวลาเพื่อนๆเติมน้ำมันสนที่ทิชชู่เนี่ยรีบนำมาเช็ดนะครับเพราะว่าระเหยค่อนข้างไวมากครับ ไม่งั้นเช็ดไม่ทันนะครับต้องคอยเติมแล้วก็รีบเช็ดทันทีนะครับ โอเคตัวสุดท้ายน้ำมันสนหรือว่าทินเนอร์นะครับก็ออกเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ โอเคครับผ่านการทดสอบกันไปแล้วนะครับทั้งหมดห้าตัวนะครับสำหรับการลบลายน้ำการลบโลโก้ที่อยู่บนฟิล์มรถยนต์นะครับอ่าตัวแรกแอลกอฮอล์นะครับถ้าใครมีตัวนี้ก็เอาไปเช็ดออกง่ายๆเลยนะครับตัวที่สองก็คือน้ำยาล้างเล็บนะครับตัวนี้ก็ออกง่ายเหมือนกันนะครับ ตัวที่สามน้ำมันก๊าซตัวนี้ออกง่ายเหมือนกันนะครับแต่ว่าหลังจากที่เทใส่ทิชชู่เนี่ยต้องรีบนำไปเช็ดนะครับเพราะว่าน้ำมันก๊าซตัวนี้ระเหยค่อนข้างเร็วมากนะฮะ ตัวที่สี่น้ำยาลบคราบกาวตัวนี้ก็ออกง่ายเช็ดง่ายออกเร็วมากๆเหมือนกันนะครับส่วนตัวสุดท้ายทินเนอร์หรือว่าน้ำมันสนนะครับตัวนี้ก็ออกเหมือนกันนะครับแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องออกแรงนิดนึงนะครับแล้วก็เวลาที่เทลงทิชชู่แล้วเนี่ยให้รีบนำไปเช็ดนะครับเพราะว่าทินเนอร์หรือว่าน้ำมันสนเนี่ยค่อนข้างระเหยเร็วพอสมควรนะครับ สะดวกตัวไหนก็เอาตัวนั้นไปลบลายน้ำบนฟิล์มได้เลยนะครับสามารถใช้ได้ทุกตัวนะครับเลือกกันได้ตามที่สะดวกเลยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอจบการแชร์ trick เล็กๆน้อยๆในการลบลายน้ำลบโลโก้บนฟิล์มรถยนต์แต่เพียงเท่านี้นะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อให้กำลังใจนะครับแล้วก็พบกันต่อไปในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย